ฟังก์ชันตัว L เนี่ยคืออะไรนะครับ อ่า และตอนนี้ที่เหลือก็เหมือนแบบให้วงแหวนอื่นนะมันแบบมันดูเท่อะ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Soul Land Blox นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าฟังก์ชันตัว L เนี่ยคืออะไรนะครับ อ่า และตอนนี้ผม re-in คือครั้งที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว ซึ่งไอ้ฟังก์ชันตัวเนี้ยเราจำเป็นจะต้อง re เอ่อ rebirth นะครับ rebirth rebirth ครบห้าสิบครั้งถึงจะใช้ได้ ซึ่งมันคือฟังก์ชันอะไร อ่า ไปดูเลยครับ พอกดมาปุ๊บ อ่า หน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้เลย มีทั้งหมดสิบช่อง มันก็คือ วงแหวนครับ เอาง่ายๆ ตอนเนี้ยผมมีวงแหวน ทั้งหมดเก้าวง ถูกไหมครับ วงแหวนเก้าวงเนี้ย ถ้าสมมติว่าผมเอาเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยใช่ไหม damage มันก็จะเพิ่ม คือวงแหวนสีฟ้าคือ damage ที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ไม่มี damage ตัวไหนที่สูงกว่า damage สีฟ้าแหละ อ่า ดังนั้น ทั้งตัวเราอ่ะควรจะทำเป็น วงแหวนสีฟ้าทั้งหมดเลย และหลังจากนั้นใช่ไหมสมมติเราอยาก เอ้ย เราอยากมีสีม่วงอ่ะ เราอยากมีสีขาวอ่ะ อ่าทำยังไง มันถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะ มันต้องไปกด rebirth ใหม่แล้วก็เลือกวงแหวน ทิ้งวงนั้นไปใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้คุณไม่ต้องแล้ว คุณไปดูดให้วงแหวนคุณเป็นสีฟ้าให้หมด จากนั้น re-in นะครับไอ้ rebirth ให้ครบห้าสิบครั้ง และทำการ มาเปิดใช้ฟังก์ชันตัว L ปุ๊บตัวนี้ จากนั้นคุณก็เลือกเลยครับว่าวงแหวนที่หนึ่งเนี่ย คุณจะให้เป็นสีอะไร สมมติผมจะให้เป็นสีเขียวแม่งให้หมดเลยนะ อ่า สมมติผมอยากให้มันเป็นสีเขียว เอาใหม่ เหมือนผมจะต้องเปิดนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้วงแหวนผมเป็นอย่างนี้นะครับเก้าวง เราก็มาเลือกนะครับ สล็อตที่หนึ่งมันมีทั้งหมดสามสล็อตนะครับ สล็อตที่หนึ่งจะให้เป็น สมมติผมจะให้เป็นสีเขียวให้หมดเลยนะ ก็เลือก เห็นไหมมันมาแล้ว วงที่หนึ่งเป็นสีเขียวแล้ว ต่อไปวงที่สองก็เป็นสีเขียว สมมตินะสมมติ ผมจะให้มันเป็นสีเขียวให้หมด เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้ว เริ่มเปลี่ยนแล้ว เห็นปะ เมื่อกี้ที่มันไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เปิดวงแหวนนะ ผมต้องเปิดวงแหวนด้วย อ่า ดูสีฟ้านะครับเหลือวงหนึ่งใช่ไหม วงที่เก้า อ่า ตอนแรกผมพูดว่าสิบวงใช่ไหมเออ ต้องขออภัยด้วย มันวงวงที่เก้านะ มันมีทั้งหมดเก้าวง อ่ะโอเค เนี่ย ตอนนี้เป็นสีเขียวหมดแล้ว อ่า มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งสีวงแหวนเราใช่ไหม ต่อไปเราก็กด save นะครับ กด save ปุ๊บ แค่นี้นะ แค่นี้เลยครับ สีวงแหวนเราก็จะเป็นสีเขียวหมดแล้วเห็นไหม เห็นปะ และวงแหวนเราที่เปลี่ยนไปใช่ไหม มันจะกลายเป็นสีเขียวไหมครับ ที่เราดูดไปอ่ะ มันไม่เป็นสีเขียวนะ มันก็ยังเป็นของเราอยู่ปกติ เห็นไหมครับ พูดง่ายๆเลย เราต้องดูดสีฟ้าไว้ให้หมดทั้งตัวเลยอ่ะ ดูดสีฟ้าไว้ จากนั้นค่อยมาเปลี่ยนครับ ว่าเราอยากให้เป็นสีไหน มันเป็นอย่างนี้เลยเว้ย อ่ะสมมติสล็อตที่สองนะครับ สล็อตที่สองของผม ผมจะเปลี่ยน ให้เป็นสีส้มเลย เปลี่ยนได้หมดใช่ไหม วงแหวนที่หนึ่งเป็นสีเขียว วงแหวนที่สองเป็นสีส้ม อ่ะ วงแหวนสุดท้ายผมจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลย อ่า สมมติวงแหวนหลากสีปุ๊บ ขาว เหลือง เขียว วงแหวนทั้งหมดในเกมเนี้ยมันจะมีสิบวงนะครับ ซึ่งเราต้องเลือกหนึ่งวงที่เราจะไม่ใช้นะครับ และมันจะมีวงแหวนเนี่ยครับ สีแดงอ่อนกับสีแดงเข้มใช่ไหมครับ อ่า ผมแนะนำนะ ให้เอาสีแดงอ่อนออก ใส่เป็นสีแดงเข้มแทนครับ มันจะสวยกว่า อ่า นี่คือวงแหวนหลากสีนะครับ ครบแล้ว แล้วกด save แล้วกดคอร์ดออกไป อ่าแบบมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่แหละคือฟังก์ชันของมัน ดีมาก จากนั้นมันจะมีให้พวก มันจะมีให้แบบปรับแต่งนะ ปรับแต่ง เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม speed เนี่ย มันก็คือเวลาหมุนรอบตัวเราอะจะให้มัน speed เท่าไหร่นะ ก็ไปตั้งเอาแล้วกันอันเนี้ย อันนี้แล้วแต่เลย ตั้งได้สุดห้ามั้งครับ สูงสุดห้านะ เห็นไหม มันก็จะหมุนหมุนเร็วมากเห็นป่ะ เออ คือแม่งหมุนไวมากอะ จริงให้มันหมุนช้าๆดีแล้วครับ ไม่ต้องให้หมุนไปหรอก แต่ว่าวงแหวนวงอื่นจะให้หมุนไปก็ ก็แล้วแต่เรา อ่า อันนี้สาม ส่วนอันนี้สี่ก็ได้ แล้วแต่เราครับ อันนี้เป็นห้าก็ได้ เห็นไหม มันก็จะหมุนไว แต่ว่ามันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ เออ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ หรือจะให้เป็นศูนย์เลยก็ได้นะ เอ้ย ศูนย์น่ะ ปรับได้นะ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็มากด off เลยครับ กด off ตรงเนี้ยปุ๊บ มันจะ stop อ่า คือมันจะ stop ไปเลยนะครับ ดังนั้นเรากดตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ให้มันหมุนก็ได้ จากนั้นนะครับ มันจะมีไซส์ใช่ไหม ซึ่งไอ้ไซส์เนี่ย มันไม่ใช่ขนาดวงแหวนครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นขนาดวงแหวนไว้ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ พอผมลองปรับนะ เมื่อกี้ผมคลิกที่สีไหนวะ สีส้มนะ อ่า ไซส์ใช่ไหมครับ คือไซส์ตอนเนี้ยมันมีแค่สองไซส์นะครับ ไม่ว่าคุณจะปรับเป็นไซส์ไหนก็ตามนะครับ สูงสุดมีทั้งหมดห้านะครับ ห้าไซส์ ก็คือมันทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ถ้าศูนย์ไซส์ใช่ไหม ก็คือจะเป็นวงแหวนตามปกติของขนาดของวงแหวนนะครับ แต่ว่าพอคุณปรับขึ้นมาเงี้ย มันก็มีค่าเท่าเดิม มันจะวนไปใกล้ๆตัวครับ ก็คือเหมือนจะเป็นวงแหวนที่หนึ่งเลย มัน มันมีแค่นี้ เหมือนเขายังปรับไม่สุดหรือเปล่า หรือว่ามันบั๊กก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันปรับไม่ได้นะครับ ไอ้ตรงไซส์เนี่ย มันปรับได้แค่วงแหวนขนาดปกติ และขนาดวงแหวนคือเข้ามาหาตัวนะครับ เหมือนตอนเก็บวงแหวนอะ ก็คือวงแหวนที่หนึ่งเลย เพียงแต่ระยะมันอยู่แค่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเค ต่อไปเป็น High นะครับ ไอ้ High เนี่ยมันจะทำการยกขึ้นนะครับ ก็คือจากสมมติตอนเนี้ยวงแหวนมันอยู่ระยะเท้าใช่ปะ วงแหวนอยู่ระยะเท้าปุ๊บถ้าเราปรับ High ใช่ไหมใช่ไหมปรับสักห้ามันปรับได้แค่ห้านะปุ๊บ วงแหวนก็จะถูกดันขึ้นมาไหมครับเนี่ย มันก็จะถูกดันขึ้นมาไหม อ่าสมมติวงสุดท้ายนะปรับห้าปุ๊บมันก็จะถูกดันขึ้นมาไหมครับ ซึ่งมันเอาไว้ใช้ยังไง อ่าดูนะครับผมจะปรับวงแหวนที่หนึ่งกับสองให้มันอยู่ที่เท้าไปเลย ต่อไปวงแหวนที่สามสีเขียวนะครับผมก็จะปรับขึ้นให้มันเป็นหนึ่ง ปุ๊บมันก็จะถูกยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับอ่าต่อไปวงแหวนสีม่วงนะครับ สีม่วงนี้ผมก็จะปรับหนึ่งเหมือนกันให้มันเท่ากับสีเขียว อ่าต่อไปเป็นสีดำนะครับสีดำผมจะปรับ ขึ้นมาเป็นสองให้มันยกขึ้นมาอีกหนึ่งก็คือ สูงกว่าสีม่วงกับสีเขียวนะขึ้นมาอีกหนึ่งระดับต่อไปเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยเออเมื่อกี้เท่าไหร่วะ เมื่อกี้สองนะครับต่อไปจะเป็นสามนะครับผมจะปรับไปเป็นสาม เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อ่าต่อไปเป็นสีส้มสีส้มเนี่ยผมก็จะให้มัน เป็น สี่ไปเลยนะครับสีส้มเป็นสี่เห็นไหมมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมต่างระดับคือเหมือนตัว V อ่ะประมาณนั้นเลยต่อไปก็จะเป็นห้าทั้งสองวง อ่าเนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้ หรือไม่วงวงสีเหลืองเนี่ยไอสีทองเนี่ยเราก็ให้เป็นสี่ไปเลย อ่ามันก็จะมีความต่างระดับเห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะดูเป็นเหมือนตัว V อ่ะเอออะไรประมาณนั้น อ่ะครับดูนะครับ เห็นไหม ตอนเปิดมันไม่มีเท่าไหร่แต่ว่าพอพอมันกลางหมดแล้วอะ มันจะเห็นชัดเลยเห็นไหมดูดิ อ่า ส่วน virtual หรือเปล่า visual เนี่ย ผมเลยปรับผมลองปรับแล้วมันปรับไม่ได้นะครับคือว่าแหวนจะหาย เหมือนมันอะไรประมาณแบบว่ายังไงคือความโปร่งใสหรือความสดของสีวงแหวนนี่แหละแต่เหมือนยังปรับไม่ได้ เหมือนไซส์เลย ซึ่งถ้าเราปรับอะวงแหวนจะหายไปเลยนะครับวงแหวนจะหายไปทันทีเลยดังนั้นเราต้องปรับสูตรไว้เนี่ยครับมันถึงจะมาเนี่ยปรับสอง ก็หาย มันเต็มที่มันมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนว่าเหมือนกับแบบยังไงอะให้มันเข้มกับไม่เข้มอะไรประมาณนั้นเลยแต่ว่ามันยังปรับไม่ได้เหมือนไซส์นั่นแหละ อ่ะปรับเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับส่วน time เนี่ย เหมือนจะยังปรับไม่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเหมือนจะปรับไม่ได้หรือเปล่า น่าจะเหมือนกันนะครับน่าจะปรับไม่ได้ เพราะผมปรับสุดแหละแล้วก็คือไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหมเนี่ยผมปรับแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ โอเคเอาง่ายๆว่า visual กับ time เนี่ยยังปรับไม่ได้นะครับส่วนไซส์อะปรับได้ แต่ก็ไม่ไม่มีผลนะเอาจริงไซส์เนี่ยสมมติผมปรับเห็นปะมันก็จะเข้าไปหาตัวทั้งหมดเลย เนี่ยไซส์อะคือมันตอนเก็บวงแหวนเลยครับไซส์คือการเก็บวงแหวน ประมาณนั้นเลย เนี่ย ที่เหลือก็เหมือนแบบให้วงแหวนอื่นอะมันแบบมันดูเท่อะส่วนวงแหวนอื่นก็คือ มาอยู่ ตามระดับของมันเห็นไหมเนี่ยแล้วระดับที่ผมปรับไว้แบบมันก็จะใกล้เคียงกันประมาณนั้นเลย เออฟังก์ชันมันก็ไม่มีประมาณเนี้ย แล้วเราก็กด save นะครับซึ่งมันมีทั้งหมดสามสล็อตนะอ่า ก็กด save ไปเนี่ยแบบมันก็ประมาณนี้เลย เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยเนี่ยคือการปรับไซส์มันก็มีแค่เนี้ย ตอนแรกผมนึกว่ามันแบบจะปรับขนาดได้นะว่าจะให้วงใหญ่หรือวงเล็กอะแต่ไม่ไม่ใช่นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถือว่าดีมากนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบ ไปฟาร์มวงแหวนใหม่ทุกครั้งนะครับเออคือคือคือมันดีมากนะเพราะปกติผมจะต้องรี rebirth ใหม่ใช่ไหมแล้วก็ทำวงแหวนนะครับเออแต่ว่าตอนเนี้ยผมสามารถไปดูดวงแหวนสีที่ดีที่สุดมาแล้วก็ใช้ยาวๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องไป rebirth ใหม่แหละ อ่า แล้วผมจะไปตีบอสตัว อาให้ดูนะครับบอสหนวดดำ ซึ่งเหมือนผมจะตีได้นะอ่าเออแต่เดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มวงแหวนก่อน ให้มันดีที่สุดก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ